ครับสวัสดีครับอันนี้ก็มาดู Ford นะครับ FX Max ครับ อันนี้เป็น New Ford Ranger FX Max นะครับผม ก็เป็นการเอา Ford มาแต่งนะครับ ให้คล้ายกับ Raptor นะผมมองว่าอย่างนั้น ก็คือมันจะมีล้อที่เป็นล้อ ขอบ17 นิ้วครับใส่ยาง BF Goodrich นะครับผม ช่วงล่างก็น่ามีปรับใหม่นะครับ นี่ราคานะครับผมสเปคนะครับลองดูคร่าวๆนะครับ1189ครับ ก็เดี๋ยวดูภายในครับ ภายในก็จะมีจอใหญ่นะครับผมก็มีเบาะเป็น FX Max นะครับ เป็นเบาะหนังกึ่ง หนังกลับนะครับผม ภายในก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Ford FX Max อันนี้เบาะหลังครับ เบาะหลังกระจกไฟฟ้าครับใส่น้ำได้ครับ มีช่องเสียบ ตรงนี้หนึ่งช่องครับของได้ แอร์หลังยังไม่มีนะครับผม ตัวนี้ก็พักแขนตรงกลางได้ครับ ใส่แก้วน้ำได้ ไฟท้ายประมาณนี้ ฝาท้ายเดี๋ยวเปิดฝาท้ายนะครับ โอ้ฝาท้ายเบามาก ฝาท้ายเบามากก็ประมาณนี้ครับ FX Max กับราคาใหม่ ครับบันไดข้างครับผม จริงในงานนี้ฟอร์ดก็มีมาโชว์หลายรุ่นนะครับแต่ว่าผมเน้นมาถ่ายรถกระบะนะครับผม ก็มี Everest ก็มีครับมี Everest เนี่ยครับก็มีตัวนี้จะเป็นแต่งสีลายทหารครับ เรนเจอร์ตอนนี้ 890,000 ครับ เรนเจอร์ก็หน้าประมาณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น 4x4 Wide Track ครับ1295ครับราคา นี่ก็จะเป็น Raptor ครับ เตอร์ใส่ยาง285 70 17ครับ ก็แพงสุดของรถกระบะในพศนี้ครับ กระโดดได้ ไปคร่าวๆครับ Raptor ครับ1699ครับ นี่ตัวใหม่จะมีอันนี้มาให้ด้วย ฝาท้ายแบบฝาปิดท้ายกระบะ นี่ใต้ครับ เป็นหูลากครับ บะเบามากครับแรปเตอร์ฝาท้ายกับบะ แต่ FX Max ที่ผมมาดูมันจะคล้ายๆถ้ามองคล้ายๆดูเหมือนแบบ แรปเตอร์แค่โป่งมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ใครสนใจก็สอบถามที่ศูนย์ฟอร์ดได้ทุกศูนย์นะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม ครับ บ๊ายบายครับ